ก็ เราจะมา พูดคุยกันเรื่องแอร์ไม่เย็น อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แฟนรายการแฟนเพจ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่าน ท่านแฟนเพจท่านนี้ที่ติดตามมาเรื่อย แล้วก็นำรถยนต์มาให้เราเช็ค ท่านบอกว่าแอร์ไม่เย็น เราก็ทำการเช็คให้ ก็จากการตรวจสอบแล้ว มันก็มีบางส่วนที่ทำให้ไม่เย็นได้แต่ถ้าทำแบบ ง่ายๆก็เย็นแต่ว่ามันเป็นการเย็นแบบชั่วคราว ไอ้คำว่าชั่วคราวอาจจะ ห้าวัน ห้าเดือน เราก็เลยแนะนำให้ ทำการใหม่ โดยการตรวจเช็คอย่างละเอียด สิ่งที่เราพบก็คือ แอร์ของรถยนต์คันนี้ไม่เย็น จริงๆแล้วแอร์ไม่เย็นเกิดได้หลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็น กรองตัน กรองที่ว่านี่คือ receiver dryer ต่อไปคือ expansion valve เสีย หรือไม่เปิดหรือไม่ฉีด ต่อไปก็คือ มีเกิดการรั่วไหลตามระบบในระบบต่างไม่ว่าจะเป็นท่อมีรู โอริง ซึม ต่อไปก็ คอมแอร์ คอมแอร์มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้แอร์รถยนต์นั้น ไม่มีความเย็น แอร์รถยนต์ที่เย็นฉ่ำ คอมเพรสเซอร์นั้นจะต้องมีแรงอัดที่ดี มีแรงอัดมากพอ เพื่อจะเอาชนะสปริงที่อยู่ใน expansion valve ทำการเปิดและฉีดเป็นสเปรย์เพราะฉะนั้น บางคนบอกเอ๊ะ คอมแอร์ก็มีทำไมไม่เย็นนั่นแหละครับ คอมเพรสเซอร์แอร์จะต้องมีแรงดันพอ ต้องมีแรงอัด แอร์ถึงเย็น บางท่าน ขับขับไป แอร์ไม่เย็น การที่แอร์ไม่เย็นก็มีหลายสาเหตุ วันนี้ผมจะบอกวิธีง่ายๆว่าการทดสอบ คอมเพรสเซอร์แอร์มีมีแรงดันหรือไม่ การทดสอบนั้น ทดสอบได้หลายวิธี แต่ ที่ใช้ใช้กันอยู่ก็คือมีสองวิธี วิธีแรกก็คือ ถ้ารถยนต์นั้นรถยนต์คันนั้นนั้นติดตั้งอยู่บนรถยนต์ แล้วกำลังเติมน้ำยาแอร์อยู่ เราสามารถใช้เกจ วัดดูว่า ระบบปรับอากาศ ในรถยนต์ของท่านนั้น คอมเพรสเซอร์ หลวมหรือไม่หลวมด้วยการดูที่แรงแรงแรงดันของระบบ วิธีที่สองก็คือเป็นแบบวิธีบ้านๆโดยการเอามือหมุน ที่ หน้าคลัสกล้องมาใกล้ๆเลยครับ เนี่ย นี่การทดสอบแบบบ้านๆดูว่ามีแรงอัดหรือไม่ด้วยการ หมุนดูที่ หน้าคลัส หมุน แรงอัดจะต้องมีที่มือผมเห็นไหมครับเนี่ย แรงลม เนี่ยต้องมีแรงลม ถ้าท่านทำแล้ว แรงดันลมไม่มีออกแบบนี้ ยังไงก็แอร์ไม่เย็น หรือเย็นไม่เต็มที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลที่แอร์ไม่เย็นอ่ะเกิดได้หลายสาเหตุ ผมจะเล่าให้ฟังว่า คอมเพรสเซอร์แอร์ลูกนี้ เป็นคอมเพรสเซอร์ที่ผม เอ่อติดตั้งให้ใหม่ ของลูกค้าเนี่ยของเก่าลูกนี้เนี่ยเก่าลูกนี้ เนี่ย ไม่มีแรงดันเลยครับ ไม่มีสร้างความเย็น สร้างความเย็นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เหตุผลที่แอร์ไม่เย็นเนี่ย มันเกิดได้หลายสาเหตุ แต่รถคันนี้ หนึ่งสาเหตุในนั้นที่ไม่เย็นก็คือคอมเพรสเซอร์หลวมนั่นเอง เราก็จัดการล้างระบบใหม่ ล้างระบบใหม่ รีเซ็ตระบบใหม่ด้วยการล้างตู้แอร์ ด้วยการ ทำให้ระบบนั้นสมบูรณ์ ด้วยการเปลี่ยน receiver valve เอ่อ receiver กรอง receiver ไม่ให้ valve receiver มีหน้าที่กรอง ความสกปรก กรองความชื้นกรองสิ่งต่างๆ ที่ไหลมาจาก ตัวคอนเดนเซอร์หรือว่าแผงคอยล์ร้อนนั่นเองเพื่อจะไหลต่อไปในระบบ อันนี้ก็เป็นตัวเก่า เป็นตัวเก่า รถยนต์คันนี้ เท่าที่ดูคราบแล้ว น่าจะวิ่งแถว โนนดินแดง เพราะว่ามีดินแดงเต็มทุกชิ้นส่วนเลย แม้แต่ตู้แอร์ผมรื้อออกมาก็ยัง มีคราบติดมีเขม่ามีทุกอย่างเลย บอกบอกว่ารถคันนี้ วิ่งในถนนที่มีฝุ่นเยอะเพราะฉะนั้นจงหลีกเลี่ยง วิธีที่ทำและวิธีบำรุงรักษาแอร์ที่ดีที่ดีอย่างหนึ่งก็คืออย่าให้พื้นของรถเนี่ยมีฝุ่น อย่าให้พื้นทั่วไปในรถมีความสกปรกเพราะว่าการที่แอร์รถยนต์เย็นได้เนี่ยพัดลม blower จะดูดอากาศภายในรอบ ห้องผู้โดยสารเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อพ่นเข้าไปในแผง evaporator เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความร้อน หลายคนฟังแล้วงงแลกเปลี่ยนความร้อนเป็นเป็นยังไงอ้างง ผมยกตัวอย่างผมมีคำตอบให้ คำตอบก็คือ ชงกาแฟมาหนึ่งแก้ว ตั้งไว้บนโต๊ะ นาทีแรกกาแฟร้อนมาก ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนาทีเย็นกาแฟเย็นลงสาเหตุก็เพราะว่านั่นแหละครับ มีการแลกเปลี่ยนความร้อน หลักการเดียวกับแอร์รถยนต์ เพราะฉะนั้นแล้ว พัดลม blower ก็จะดูดอากาศภายนอกนะ รวมถึงพื้นที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ไม่ควรให้พื้นสกปรก เพราะมันจะดูดเอาความสกปรกไม่ว่าจะเป็นฝุ่นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ผ่านเข้าไปในแผง แผง evaporator หรือว่าคอยเย็นเอง เมื่อสัมผัสคอยเย็นมันก็ยังไม่ไปไหนมันก็จะหยุดอยู่ที่นั่น จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีก็สะสมพอก เป็นปริมาณเยอะๆ ทำให้แอร์ไม่ฉ่ำนั่นเอง สาเหตุที่ไม่ฉ่ำก็เพราะว่า ลมมันผ่านไม่พอ สังเกตง่ายๆคือ จะมีน้ำรั่วไหลออกมาตามพื้นเปื้อนพรม นั่นคือแอร์ตัน น้ำไหลออกเยอะเลยแอร์ตัน การที่แอร์ไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำ มันก็เกิดได้หลายสาเหตุ แผงระบายความร้อน ไม่ดีพอก็เป็นไปได้ ความร้อนของรถยนต์ ร้อนจัดแอร์ก็ไม่เย็น เพราะการควบแน่นไม่ดีพอ หลายท่านฟังแล้วงงควบแน่นคืออะไร ผมจะไม่พูดถึงวิชาทางวิทยาศาสตร์การควบแน่นมันเกี่ยวเกี่ยวโยงไปถึงพวกโมเลกุลเกี่ยวลงโยงไปถึงสสารมวลทั้งหลายที่เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมี แต่ผมจะพูดให้ฟังง่ายๆว่าการควบแน่นนั้น เกิดจากการเปลี่ยนสถานะตัวเอง จากแก๊ส ให้เป็นของเหลว โดยมีพัดลม ทำความเย็นเนี่ย เมื่อเปิดระบบปรับอากาศ พัดลมก็ทำงาน รถวิ่งข้างหน้าปะทะกับลมเย็น ยิ่งการ ระบายความร้อนได้ดีเท่าไหร่ การควบแน่นในระบบก็ดีขึ้นเท่านั้น เพราะแรงดันของน้ำยาจะไม่สูง เพราะฉะนั้นแล้วหลายท่าน ถ้าความร้อนของรถยนต์ขึ้นสูง งงเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรด้วยเกี่ยวครับเพราะว่าการระบายความร้อน หน้าหม้อน้ำ ซึ่งถูกติดตั้ง ด้วยแผงคอนเดนเซอร์เนี่ย ระบายความร้อนไม่ดี น้ำยาจึงเกิดการควบแน่นที่ไม่ดีพอ แอร์จึงไม่เย็น เพราะฉะนั้นแล้ว การควบแน่น เกิดขึ้นได้ดีต่อเมื่อหนึ่ง พัดลมทำงานปกติ แรงฐานพัดลม ทำงานปกติ แปรงถ่านหมด การเกิดอำนาจแม่เหล็กในในพัดลมซึ่งต่อแบบอนุกรมเอาไว้ ฟลักซ์แม่เหล็กก็จะมีน้อยการหมุนของพัดลมก็จะมีน้อยเพราะฉะนั้น ท่านสังเกตได้ง่ายว่าพัดลมทำงานไหม ทำงานแต่ทำงานช้าไหมนั่นคือสาเหตุของการไม่เย็น แล้วก็สาเหตุต่อไปก็คือ กรอง receiver dryer ตัน นี่ก็ การไหลวนของน้ำยาเนี่ย ไม่ดีพอ เพราะมัน คือคำว่าตันเนี่ยมันก็ไหลไม่คล่อง เพราะว่า กระบวนการทำความเย็นเนี่ย เริ่มตั้งแต่ คอมเพรสเซอร์เนี่ยที่เห็นเนี่ย จะ ดูด สารทำความเย็นจาก evaporator เข้ามาในในตัวของมันเอง คอมเพรสเซอร์ทำหน้าที่ได้สองอย่าง หลักๆก็คือเป็นทั้งดูดและเป็นทั้งอัด เป็นทั้ง เป็นทั้งที่เก็บสารทำความเย็นในตัวของมันเองแล้วอัดเคลื่อนที่ไปโดยตลอดเวลาในขณะที่คนขับรถ เ, เปิดแอร์ สาเหตุที่ทำให้ไม่เย็นต่อไปก็คือ เมื่อกี้ผมพูดแล้วนะวาล์วเอ่อ dryer dryer receiver dryer ต่อไปก็จะเป็น expansion valve ตัวนี้มันก็จะมีวาล์วแบบบล็อก วาล์วแบบหางหนู ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วในคลิปหลายท่านอยากจะรู้ว่ามันทำงานยังไงเราไป คลิกคลิกดูว่าการทำงานการฉีดมันฉีดยังไงถ้ามันเสียมันมีอาการก็คือมันแอร์มันไม่เย็นนั่นเอง แล้ววิธีตรวจสอบก็คือดูจากเกจวัดมันก็จะฟ้อง ว่า ขึ้นที่เท่าไหร่ โดยปกติแล้ว แรงดันด้าน low เนี่ยก็อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ช่วงนี้กำลังดี เมื่อคลัสต่อการทำงาน ถ้าขึ้นไป ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว มัน มันมันมันตัน ตันระบบตันระบบไม่ดีฉีดไม่ดีไม่ว่าจะเป็นท่อไม่ว่าจะเป็น แผงคอนเดนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่าง ก็นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่แอร์ไม่เย็นได้ ก็ แผง คอยล์ร้อน ผมเรียกว่า ฮีเตอร์นะ รถยนต์รถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็จะติดตั้งแผงฮีเตอร์หรือว่าแผงคอยล์ร้อนผมพูดได้คอยล์ร้อนคือหม้อน้ำนั่นเอง ฮีเตอร์ ก็จะติดตั้งไว้ที่ใกล้เคียงกับ evaporator เพราะว่าในรถยนต์รุ่นใหม่เนี่ยที่มี ระบบปรับอากาศ หลายคนพูดถึงระบบปรับอากาศก็หมายถึงแอร์เย็นอย่างเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ระบบปรับอากาศนี่ หมายถึงรวมด้วยทั้งเป็นระบบปรับอากาศที่ให้ ความอุ่นหรือลมอุ่นหรือลมร้อนออกมาด้วย สังเกตเห็นจะเป็นว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆก็จะใช้น้ำจาก ระบบ ระบายความร้อนของรถยนต์ไหลเข้าไปมีช่องทางสองช่องช่องทางเข้าช่องทางออก เพราะฉะนั้นแล้ว คนขับรถก็ จะ เลื่อนปรับไปที่ตำแหน่งเย็นหรือตำแหน่งร้อนก็ได้ แต่รถยนต์รุ่นใหม่ๆวิ่งตอนเช้าๆในฤดูหนาวเนี่ย เอ๊บางคนสงสัย เปิดแอร์ให้เย็นแต่ทำไมออกมาอุ่นทำไมออกมาร้อน สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า ในรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้จับอุณหภูมิว่าข้างนอกรถเนี่ยมันเย็น มันก็จะสั่งการให้กล่องควบคุมระบบทำความเย็นเนี่ย ให้เปิดให้ทำงานเพราะฉะนั้นลมร้อนลมอุ่นก็จะออกมาแทนลมเย็น ท่านไม่ต้องตกใจในนั่นนั่นคือสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ๆว่าเปิดแอร์เย็นแต่ลมร้อนออกมานั้นก็ให้เข้าใจตามนี้ว่า มีเซ็นเซอร์ตรวจจับ อุณหภูมิ อยู่ข้างหน้ารถนั่นเอง อันดับต่อไปคือหลังจาก ผ่าน คอยคอยเย็นไปแล้วก็จะน้ำยาก็จะไหลมาที่ ตัวคอมเพรสเซอร์อีกเช่นเดิม หลายท่านอาจจะ มีเรียกแอร์ไม่ตัด แอร์ไม่ตัดนี่ก็เกิดได้หลายสาเหตุตั้งแต่สาเหตุที่ ถ้าเป็นระบบก็ เกิดการ ดูดความชื้นออกมาไม่หมด เพราะฉะนั้นถ้าระบบมีความชื้นอยู่ ทำปฏิกิริยากันทำให้ น้ำแข็งเกิดเป็นตู้ได้ในในในตู้ได้เพราะฉะนั้นเวลาท่านประกอบหรือล้างระบบเนี่ยท่านต้อง จัดการให้สะอาดระบบท่อต้องสะอาดจริงๆ เพราะว่าความชื้นหรือออกซิเจนพวกนี้จะเข้าไปทำในปฏิกิริยากับท่อ ทำให้ท่อเอ่อ ทะลุได้ชำรุดได้เพราะ ระบบท่อของระบบปรับอากาศก็จะเป็นอลูมิเนียม เพราะฉะนั้น ถ้ามีความชื้นอยู่ มีอากาศปนอยู่มีน้ำปนอยู่มีสิ่งสกปรกปนอยู่ ก็ไม่ดีแน่นอนกับระบบแอร์นอกจากทำให้มีเย็นเต็มที่แล้วเย็นไม่ฉ่ำแล้ว ก็ยังเป็นอันตรายต่อระบบท่อต่างๆเช่น ท่อแรงดันสูงท่อแรงดันต่ำ วาล์วพวกนี้ สิ่งสำคัญอย่างยิ่ง อันดับต่อไปก็คือ ผมจะพูดคลาส คลาส คลาสเราใช้คำว่าคลาส ได้สามอย่างในรถยนต์ คลาสก็คือหนึ่ง การตัดต่อกำลังเครื่องยนต์ระหว่างเครื่องยนต์กับเกียร์ไปให้ล้อชื่อไปให้ล้อ นั่นจะไม่พูดถึง การตัดต่อกำลังของคลาสคลาสต่อไปคลาสในเกียร์อัตโนมัติแต่คลาสที่ผมพูดถึงนี่คือคลาสหน้าคลาสของ คอมเพรสเซอร์แอร์ หลักการทำงานของมันก็คือถ้ามันไม่ทำงานหรือทำงานไม่เต็มที่เนี่ย แอร์ก็ไม่เย็นได้เต็มที่ แอร์ก็เย็นไม่ฉ่ำเหมือนกัน สังเกตง่ายๆก็คือหน้าคลาสเนี่ยก็จะมี ช่องว่าง ถ้าช่องว่างนี้มีมาก การ การดูดหรือการเกิดแม่เหล็กเนี่ย ก็จะน้อยลง แต่ มีข้อแม้ว่า ถ้าคลาสตัวนั้นเป็นคลาสใหม่ อำนาจแม่เหล็กก็จะเกิดขึ้นอย่างสูงมากพอที่สามารถดูดได้การทำงานของคลาสก็คือด้านในเนี่ยก็จะมี เนี่ยด้านในก็จะมี ขดลวดอยู่ เวลาที่คนขับ ยังไม่เปิดแอร์มูเล่นี้ก็จะหมุน หมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย แผ่นตัวนี้คือเพลาเพลาลูกสูบข้างใน มันก็อยู่กับที่ เมื่อคนขับเปิดแอร์ ระบบจะสั่งให้ไฟฟ้ามาที่นี่ ไหลเข้าไปในขดลวด ไหลเข้าไป การเกิดอำนาจแม่เหล็กของขดลวดมีหลักเกณฑ์ตรงที่ว่า กระแสไฟฟ้าใดๆก็ตามที่เป็นกระแสไฟฟ้าตรงหรือกระแสไฟฟ้าสลับ เมื่อปล่อยขดลวดเข้าไปแล้วจะเกิดอำนาจแม่เหล็กรอบตัวมันเอง รอบตัวมันเองเนี่ยอันนี้สมมติ อันนี้สมมติว่าอันนี้คือขดลวด ขดลวดทองแดง ที่ถูกห่อหุ้มหรืออาบฉนวนเอาไว้ ด้วยน้ำยาวานิชก็เพื่อป้องกันการช็อต ช็อตช็อตในระบบนั่นเองเพราะฉะนั้น ในขดลวดทุกขดลวดจะอาบน้ำยาวานิชเอาไว้ เมื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปเนี่ย ข้างในก็จะเป็นขดลวด อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้การเกิดอำนาจแม่เหล็ก น้อยหรือมากนั้น ขึ้นอยู่กับการพันจำนวนรอบของขดลวด ยิ่งพันจำนวนขดลวดมากขดลวดมากการเกิดอำนาจแม่เหล็กก็จะมาก การดูดก็จะมากคลัสก็จะจับมาก เพราะฉะนั้นแล้ว การที่แอร์ไม่เย็นเนี่ย ก็คือ คลัส มีส่วน คลัสเกิดความร้อนเกิดการลุกไหม้เกิดการช็อตวงจร ภายใน การเกิดอำนาจแม่เหล็กนั้นก็จะลดลง เนื่องจากว่าใช้งานมานานหรือที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ น้ำยาวานิชที่อาบไว้ เกิดความร้อน ละลาย พอละลายปั๊บ การเกิดอำนาจแม่เหล็ก ก็จะไม่ดีนั่นเอง นั่นคือก็จะมีสายไฟเส้นหนึ่งไหลเข้าสายไฟเส้นหนึ่งไหลลงกราวครบวงจรทำให้เกิดการดูดในแม่เหล็ก เมื่อแม่เหล็กเกิดขึ้นก็ดูดหน้าคลัตช์เมื่อแม่เหล็ก เมื่อไฟฟ้าตัดออกก็จะถอยออกจากหน้าคลัตช์นั่นเองนั่นคือหลักการทำงานของคอมเพรสเซอร์ อีกอันหนึ่งที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้แอร์ไม่เย็นก็คือ พัดลมระบายความร้อน ให้กับแผงคอนเดนเซอร์ พัดลมที่ว่านี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้ากระแสตรง หรือจะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ตาม ด้านในก็จะเป็น ขดลวด ทำงานโดยการ สร้างแม่เหล็กระหว่างขดลวดไฟฟ้าและขดลวดถาวร การทำงานของมันก็คือก็จะมี แม่เหล็กเป็นคู่ หนึ่ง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 พัดลมหรือว่าหนึ่ง commutator เนี่ยก็มี แม่เหล็กอยู่เป็นคู่ อาจจะสี่คู่แปดคู่แต่โดยมากแล้วรถยนต์ขนาดเล็กหรือรถยนต์ขนาด ขนาดกลางเนี่ยก็จะมี แม่เหล็กอยู่สี่ตัว ขั้วเหมือนกัน หมายถึงแม่เหล็ก ขั้วเหมือนกัน จะผลักกัน ขั้วต่างกันจะดูดกันนั่นคือหลักการ เพราะฉะนั้นแม่เหล็กถาวรจะฝังตัวไว้ข้างๆสเตเตอร์ ส่วนทุ่นอเมเจอร์ ก็จะเป็นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าทางคอมมิวเตเตอร์ไหลเข้ามา ก็จะมี ขดลวดด้านในรับกระแสจากแปรงถ่านเข้าไป ไหลเข้าวงจรส่วนมากแล้วต่อเป็นอนุกรม ให้เกิดเป็นอำนาจแม่เหล็ก การผลักดันกันระหว่างแม่เหล็กไฟฟ้ากับแม่เหล็กถาวรเกิดการหมุน บางคนบอกเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับแม่เหล็กเกี่ยวครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่แม่เหล็กมีอำนาจแม่เหล็กน้อยลงเกิดการผลักดันน้อยลง การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลก็จะลดลง พัดลมไม่หมุนหรือหมุนน้อยแอร์ก็จะไม่เย็นอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ว่า เกิดการควบแน่นควบแน่นก็คือเป็นการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว โดยอาศัยลมหรืออาศัยการระบายความร้อนเนี่ย เป็นตัวแปรใหญ่เป็นตัวแปรหลักที่ทำให้แอร์เย็นได้เพราะฉะนั้น การซ่อมแอร์เนี่ย การเกิดความเย็นของแอร์เนี่ยบางทีบางครั้งก็เป็นเรื่องพิสดารนะแต่ถ้ารู้จักหลักการของมันแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องพิสดารเลย เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้ เพียงแต่เข้าใจหลักการเพียงแต่เรียนรู้ ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามผมได้ผมยินดีให้คำตอบ ผมไม่ปิดบัง ก็ ต่อไปก็อะไร แผงระบายความร้อนอ่าพัดลมพูดแล้ว ต่อไปก็เป็น พัดลมอีกแบบหนึ่งที่ไม่สามารถทำให้แอร์รถยนต์เย็นได้ คือพัดลมระบายความร้อนแบบฟรีปั๊ม พัดลมระบายความร้อนมีสามแบบ แบบแรกก็คือแบบกลไก เอาสายพานคล้องมาเลยเครื่องยนต์สตาร์ทติดหมุนเลยจิ้วหมุนนั่นคือแบบแรกแบบกลไกไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก วิธีที่สองก็คือพัดลมแบบฟรีปั๊มส่วนมากแล้วจะใช้กับรถยนต์รถกระบะ หรือรถบรรทุก หลักการทำงานชื่อมันก็บอกแล้วฟรี เมื่อรถยนต์ไม่วิ่งท่านลองไปจับดูพัดลมจะฟรีหมุน หมุนฟรี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย มันก็จะทำงานโดยหลักการของพัดลมฟรีปั๊มก็คือ เมื่ออุณหภูมิในห้องโดยสารในห้องเครื่องยนต์เนี่ยสูงขึ้น น้ำยาฟรีปั๊มก็จะเกิดความหนืด พอเกิดความหนืดเสร็จแล้วมันก็จะทำงานการระบายความร้อนก็จะเกิดขึ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น ความเร็วรอบของเครื่องยนต์ถ้า หนึ่งพัน รอบ พัดลมก็จะหมุน หนึ่งพัน รอบเหมือนกัน ถ้าพัดลมฟรีปั๊มไม่ทำงานเครื่องยนต์หมุน หนึ่งพัน รอบฟรีปั๊มก็จะหมุนแค่สองร้อยรอบสามร้อยเราเห็นมันหมุนเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วมัน บกพร่องในการหมุนว่างั้นซะ วิธีง่ายๆก็คือ สังเกตก็คือท่านสามารถไปดูที่ พัดลมได้ว่า เวลาดับเครื่องยนต์น่ะพัดลมฟรีปั๊มจะต้องหมุนทันทีทันใดหลังจากดับเครื่องยนต์แล้วประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที ดับเลยหยุดหมุนเลยแต่ถ้ามันยังหมุนต่อไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยแสดงว่า น้ำยาที่อยู่ด้านใน หย่อนประสิทธิภาพ ท่านต้องนำรถมาที่อู่สมเกียรติ เดี๋ยวจะซ่อมให้ถ้าอยู่ใกล้ๆนะ อยู่ที่อำเภอขุนหาญ อยู่จังหวัดศรีสะเกษ ติดถนนสายใหญ่เลย ไปอีซีเหมือน ลูกค้ารายนี้ท่านเป็นคนที่อยู่ค่อนข้างไกลนะแต่ก็ดันด้นมาจนได้ เพราะมาด้วยความศรัทธา เราเรารู้จริงเราซ่อมจริง เพราะฉะนั้น แอร์เย็นๆเหมือนโฆษณาที่ว่าเย็นชาตินี้ถึงชาติหน้า <laughs> ขออภัยครับที่พูดเกินเลย <laughs> มันไม่มีชาติหน้ามีแต่ชาตินี้พอเย็นถึงชาตินี้พอแล้ว <laughs> แล้วก็ ฟรีปั๊มเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แอร์รถยนต์ของท่านไม่เย็น เพราะว่าเหตุผลเพราะอะไรก็เพราะเป็นเหตุผลอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เลยว่ามันทำงานยังไง วิธีสังเกตบางบางท่านบอกขับรถยนต์ไปแล้วยังวู แล้วก็ดับไปนั่นคือหลักการของพัดลมฟรีปั๊ม มันจะทำงานโดยอัตโนมัติมันจะหยุดโดยอัตโนมัติ นั่นคือ นั่นคือ ระบบของฟรีปั๊มไม่ต้องตกใจบางคนบอกผีหลอกไม่ใช่นะครับ เพี้ยนไปเองอย่าคิดแบบนั้น ฟรีปั๊มมันทำงานตลอดเวลาที่มันต้องงานอยากทำเมื่อ ระบบ พัดลมเนี่ยมีความหนืดพอ เพราะฉะนั้น ถ้าฟรีปั๊มทำงานดี แอร์รถยนต์ก็มาเย็นเหมือนกัน หลายคนหลายท่านไปแก้ไขโน่นนี่นั่นไม่จบสักทีแต่สุดท้ายมาตายน้ำตื้น อู่สมเกียรติจัดให้เปลี่ยนพัดลมฟรีปั๊มตัวเดียว หายจบ แล้วก็ ต่อไปก็พัดลมไฟฟ้าก็พูดแล้วนะพัดลมไฟฟ้า ต่อไปก็ในรถยนต์รุ่นเก่าๆ ก็จะมีบังลม อันอันนี้หลายคนอาจจะมีบังลมแต่ บังลมก็จะมีส่วนท่านสังเกตว่ารถยนต์ทุกคันก็จะมีบังลม ด้านหน้าจะกว้าง เหมือนเหมือนอโหลรู้จักไหมอโหลจะเป็นวงกว้างแล้วข้างท้ายก็จะแคบลง นั่นหมายความว่า เป็นการเอ่อเอาได้เปรียบทางเชิงกลนี่ก็คือ ลมเข้ามากแต่ให้รีดลมอ่ะออกมาน้อยๆเพื่ออะไร เพื่อให้ลมผ่านหม้อน้ำกับแผงคอยร้อนเนี่ยได้เยอะๆ การเกิดการควบแน่นในระบบก็จะเป็นไปได้อย่างเต็มที่ อย่าลืมนะครับ สารทำความเย็นเนี่ย เป็นตัวกลางเป็นตัวกลางที่ นำมาความร้อนจากในรถยนต์ในห้องโดยสารออกมาถ่ายเททิ้งข้างนอกเพราะฉะนั้นแล้ว ทำยังไงก็ได้ให้ระบายความร้อนให้ได้ให้มากที่สุดนั่นหมายความว่า แอร์ก็จะเย็นให้มากที่สุด นั่นเอง ก็ วันนี้ มีอะไรอีกที่จะต้องคุยให้ท่านฟัง ก็ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกก็วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม